รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ชีวิตมีคำว่ารัก คอยนำทางหัวใจ ทำให้คนสุขล้น ทำให้คนร้องไห้ หลายครั้งที่ความรักฉันดูอ่อนหวาน แต่หลายครั้งที่ความรักฉันดูโหดร้าย ทำให้เธอไม่เข้าใจทำให้เราไม่เข้าใจแล้วต่อจากวันนี้จะเป็นอย่างไร จะผ่านมันไปได้ไหม สงครามความรัก
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยพอดีเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเป็นเด็กก็ต้องไหว้ผู้ใหญ่อะครับถูกไหมครับ
ใช่ค่ะสวัสดีวันปีใหม่ค่ะเอาจบเพลงไหม
ไม่เอาจบเพลงขอต้อนรับสู่สงคราม
ไม่เอาไป ความรักค่ะ
เราจะมาถกประเด็นรัก
แล้วก็ซักประเด็นแค้นค่ะ
ที่สำคัญครับหาบทสรุปของความรักให้กับคู่สงครามความรัก
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเพิ่งเปิดเข้าปีใหม่มานะคะ
จ้า
เราจะไม่มีคู่อะไรมาถกเถียงกันนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าพี่ปังมานั่งคิดดูนะครับจ๋าครับเราเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
โอ้โหผ่านสงครามความรักกันต้องบอกว่า โชคโชนมาทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ผ่านมาหลายคู่แล้วนะคะนึกนับก็ไม่
บ้าไม่
ฮะ
ใช่ของเราสองคนหมายถึงว่า
เอาก็พี่พูดว่าเราสองคน
คู่สงครามความรักที่เข้ามาในรายการเนี่ย
อ๋อใช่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 ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะเราก็ผ่านมา20
ครับ
กว่าคู่แล้ว
โอ้โห
เราก็ได้เห็นความรักในแบบหลากหลายรูปแบบนะคะต่างคนก็ต่างมีปัญหาปัญหาของแต่ละคู่เนี่ยก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกันบางคู่นี่นะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับบางคู่เป็นเรื่องใหญ่มากแต่ที่สำคัญครับจ๋าครับทุกคู่เนี่ยมีอยู่หนึ่งอย่างที่เหมือนกัน
เออ ค่ะ มีอะไรคะ
ไอ้นั่นไง
ฮะ อะไรคะ
ความรักครับ
เอาใช่ค่ะทุกคู่ก็ต้องมีความรักค่ะถ้าไม่มีเนี่ยเขาคงไม่มาอยู่ในรายการของเรา
ประทับใจหลายคู่เลยแต่ว่าที่ชอบมากๆนะก็นี่เลยคู่ของ
ค่ะ
สายป่านกับผ้าแพร
เพราะ
สวย
สวยจบ
<laughs> ไม่ใช่ มันเป็นความรักอีกรูปแบบนึงครับ เป็นความรักของพี่น้อง ซึ่ง
ใช่
เคยบอกแล้วในรายการว่าผมเองอ่ะพี่ปังเป็นคนซาบซึ้งมากกับความรักที่เป็นพี่น้อง
ใช่ค่ะวันนั้นนะคะพี่ปังก็แอบนั่งน้ำมูกไหลตลอดเลยน้ำตาไหลขอโทษ
ครับผม น้ำตาครับ
ค่ะวันนั้นก็มีพี่เออัญชลีนะคะมาเป็นกูรูรักให้ก็เป็นพี่สาวคนโตเช่นกัน
ใช่ใช่ อืม
ไม่ชอบแบบ <coughs> ใช่ชอบเบรกจู้จี้อย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นคนไม่ชอบคนที่แบบจู้จี้พูดซ้ำซากก็คือรอบเดียวก็คือรู้เรื่องแล้ว
ต่อหน้าเพื่อนได้ไงใช่ไหม อ่า จ้ะ
ก็แกไม่ได้มีปฏิกิริยาว่าแกรับรู้แล้วไง
เหมือนกับพี่ข่มน้องใช้สิทธิ์ความเป็นพี่อะ
เออ
เราก็อยากใช้สิทธิ์ความเป็นน้องนะแต่ว่า นึกออกป่ะว่ามันเหมือนกับเกรงใจเกรงใจเกรงใจณจุดนั้นว่าแบบเออเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เกียรติ
แต่สิ่งที่แกทำมามันไม่ได้เกรงใจเลยนะ
มันก็มีบางเวลาป่ะ
ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่ห่วง
อืม
คือคุยกับแม่ตลอด
จ้ะ
แล้วก็ พยายามแก้ไขแล้ว พยายามเข้าไปหาเขาแล้ว ซึ่งหนูรู้ว่า
อือฮะ
เขารู้ ว่าหนูพยายามแล้ว
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะมาจากดาวคนละดวง
อืม
แต่อย่างน้อยหนูก็รู้สึกว่าเรายังอยู่ในระบบสุริยะเดียวกัน
อืม
เรายังหมุนรอบกันอยู่ และเราก็ยังต้องหมุนรอบกันอย่างนี้ไปจนตาย
อืม
อยากได้อะไรจากพี่ ในคำว่าพี่เนี่ย
อยากให้เป็นเหมือนเมื่อก่อนคือสามารถคุยได้ทุกเรื่อง
จ้ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะเริ่มแยกบ้านอ่ะก็คือเรามีปัญหาอะไรอ่ะก็ยังคุยกันนะ
ครับ ก็คุยได้เลยทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
2 ปีที่ห่างๆกันยังคิดถึงกันปะ
คิดถึงค่ะ
เหรอ คิดถึงแล้วไม่อยากกอดน้องเหรอ
คะ
ไม่อยากกอดน้อง
ก็ยังไม่
มานี่มาเร็วเร็ว แล้วน้องจ๋าคะน้องจ๋าชอบคู่ไหน
จริงจ๋าชอบหลายคู่เลยต้องบอกว่าการมาทำรายการนี้ทำให้จ๋าได้ข้อคิดในเรื่องของความรักจริงๆก็แอบคิดเรื่องตัวเองนะแล้วก็แบบเอ๊ะหรือมันจะเป็นแบบนี้
ครับ ครับ ได้ข้อคิดในเรื่องของความรักจนกระทั่งความรักของตัวเอง
ตอนนี้ดีมากค่ะ
นี่มาเห็นไหม
happy <laughs> เอาเดี๋ยวดิเข้าเรื่องคนอื่นก่อน
ครับ ได้ ชอบคู่ไหน
ก็คือ จริงๆชอบหลายคู่มากแต่ว่ามันจะมีคู่หนึ่งที่จ๋าว่าน่ารักดี
จ้ะ เออฮะ
ดูแบบพ่อแง่แม่งอนแล้วก็ผู้ชายยอมผู้หญิงโดนเหวี่ยงใส่
เออ
นั่นคือคู่ของคุณแบงค์นะคะแล้วก็น้องไอซ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยอีกแป๊บเดียวก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่แล้ว
อ๋อ ที่แบบว่าฝ่ายหญิงนี่แบบฮอร์โมนพลุ่งพล่านแล้วก็แบบ
พุ่ง ใช่พุ่งพล่าน
เปลี่ยนไปเลยเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าคู่นี้ในวันนั้นนะครับผมโชคดีมากๆได้กูรูรักซึ่งแบบว่าโอ้โห มืออาชีพ
ใช่มีการแบบว่าจัดการทางอารมณ์ได้อย่างดีเพราะว่าเป็นคุณแม่มือโปร
อืม ครับ
นะคะพี่นุชนุสบาปุณการนั่นเอง
เขาช่วงนี้เป็นช่วงที่เกลียดผมมาก
อ่า
คือคนพูดภาษาชาวบ้านคือคุณแม่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องของการเกลียดผัว
แพ้ท้อง อ๋อ
ทำไมอะคะ
คือมันเหมือนเป็นฮอร์โมนอะไรก็ไม่รู้ซึ่งนักวิทยาศาสตร์อธิบายหรือเปล่าก็ไม่รู้
จะเป็น
อ่า
เหมือนภาษา
คนประเภทนี้แบบหาเหตุผล
พ่อแม่แบบเหม็นหน้าสามีอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหน้าสามีคือแบบ
มันมีช่วงนั้นจริงเหรอพี่
มีแย่งเหม็นนะ
เรื่องที่เข้าใจยากอะว่าแบบ
เออใช่
เอออยู่ดีๆมาอะไรกับเราใช่ไหม
แล้ว อยู่ดีมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยโอเคงั้นฉันก็จะพยายามแบบ ไม่แบบเข้าไปปกติก็จะเข้าไปก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กจ๊อแจ๊กันเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่นี่ก็พยายามแบบไม่เข้าไปพอทีนี้เขากลับ
ค่ะ
เข้ามาหาเราเองเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเธอเดี๋ยวเธอก็จะแบบเป็นอย่างนี้ขึ้นมาอีกคือผมว่าเลเวลทุกเรื่องมันเท่ากันหมดไงไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงคนอื่นเป็นเรื่องแบบจับ
เป็น
อะไรก็ตาม
ตัวอย่างที่บอกเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่มันโหดขนาดว่าผมต้องแบบ
อ่า
เนรเทศตัวเองออกมานอนที่ห้องรับแขกบ่อยมากช่วงนี้
อ่า อืม เคยแบบ ออกแสนยานุภาพขนาดไหน
ขนาดไหน หนีละหนึ่งอย่างหนีไม่รับโทรศัพท์ไม่คุย
เราสิหนีแล้วหนีไม่รับโทรศัพท์ไม่คุย
หนีไอตอนเขาหนีไม่เท่าไหร่แต่ตอนผมหนีบ้างคือแบบเฮ้ยพอเริ่มมีปัญหาเริ่มมีเสียงดังแล้ว
อืม อืม
เราไม่อยากให้มันเรื่องใหญ่ไม่อยากให้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีผลต่อโลกเราก็แบบ ออกไปข้างนอกดีกว่าผมก็เลยออกไปข้างนอกกลับมาห้องพัง <laughs> ทุกอย่างในห้องพัง
เอาเป็นว่าเคสนี้กันหนัก
กระจุกกระจิกใช่ไหม
กระจุกกระจิกปกติ
แล้ว หนักแล้วอันนี้หนักแล้ว
ใช่ทำให้ข้าวของหนูถือว่าหนักสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมมีปลาใส่ตัวอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อมือหนูไวน่าจะมีบ้าง
แหมไม่โดนไหม
มันก็มีเฉี่ยวบ้าง
เหรอ
มันมีครั้งก่อนหน้านั้นที่แบบเป็นตระกูลไอทั้งหมดลอยมา iPhone iPad ไออะไรลอยมาแบบฟิวฟิวฟิว
มันเป็นความมหัศจรรย์นะที่ธรรมชาติเนี่ยให้ฮอร์โมนอันนี้มาเพื่ออะไรเพื่อว่าทำให้แม่เนี่ยที่จะต้องแบกอีกหนึ่งชีวิตแล้วก็ต้องต่อสู้เพื่อที่จะมีชีวิตรอดไปพร้อมๆกับอีกหนึ่งชีวิตคือตอนนี้เราอย่าไปคิดถึงตัวเราเองเราต้องคิดว่าเวลาเราโมโหพับเราอาจจะก้มมองลงไปที่ท้องเรา แบงค์เองก็เหมือนกันเวลาเห็นเขา ใส่หน้าเป็นนางยักษ์เราอย่าไปมองหน้าเขา เรารีบมองไปที่ท้องเขาเลยว่าโอ้โหผลิตผลของฉัน ป่านนี้จะเป็นยังไงแล้วเราเข้าไปกอดเขาและลูบแล้วพูดกับลูกเลยว่าพ่ออยู่ตรงนี้นะโอเคใจเย็นเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเราไปซื้อของคุยกับเขาได้ตลอด24ชั่วโมงเคยคุยกับเขาบ้างไหมคะ
แมงคุยกับลูกทั้งวัน
คุยป่ะ คุยใช่ไหมมันมีอีกหลาย step ที่เราต้องไปเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยตรงนี้ต้องจับมือกันแล้วก็ผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนต้องอาจจะต้องปรับตัว
จับ
มือไหม
จับ
จับมือดิวก่อนดิว
อยากจะรู้ไหมครับว่าหลังจากที่เขามาสงครามความรักกันแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไง
โอ้ต้องดีขึ้นสิ
อันนี้เอาใจช่วยกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูครับว่าคู่นี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง
พอออกรายการไปใช่ไหมคะ คือพี่นุชบาใช่ไหมเขาก็ให้คำแนะนำเราไป เราก็ไปปรับใช้ว่าให้หากิจกรรมทำเราก็เริ่มหานู่นหานี่ทำไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราว่าไอ้เรื่องที่เคยทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ตัวเราเองนะ เราว่าเราควบคุมอารมณ์ได้ดีมาก
เราสองคนได้คุยกันมากขึ้น แล้วก็มีการเอาสิ่งที่ได้รับคำแนะนำมาเนี่ยมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันให้มันแบบดีขึ้น ก็เรียกว่า happy มากขึ้น ผมว่าก็ ถ้าผมไม่ได้คิดไปเองนะ ผมว่าเราก็ทะเลาะกันน้อยลง
ไอ้ว่ามันดีขึ้นนะมันทำให้กับแบงค์ไม่ทะเลาะกันมากขึ้น แล้วก็อย่างแบบไอ้เรื่องเหม็นขี้หน้าอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยลงนะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าท้อง 8 เดือนแล้ว เกือบใกล้จะคลอดแล้ว ผมว่าฮอร์โมนของความเป็นแม่มันเริ่มเข้าสิงแล้วมันทำให้เขาแบบ อาจจะดูแบบโตขึ้นใจเย็นขึ้นอะไรเงี้ย
รู้สึกถึงความเป็นแม่มากขึ้น แล้วก็แบบ ไม่อยากทะเลาะไม่อยากมีเรื่องคือแบบทุกอย่างคือเนิบขึ้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยต่างจากช่วงก่อนที่เคยมาออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าหลังจากที่ออกรายการนี้ไปเราก็ดูรักกันมากขึ้นครับ แล้วก็ มีความน่ารักที่เกิดขึ้นระหว่างชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้มันก็เหลือน้อยมากกับเรื่องการทะเลาะกัน
ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นมากแล้วก็อยากให้ลูกออกมาแล้วอยากเล่นทุกครั้งที่เราไปหาคุณหมอไปอัลตราซาวด์อย่างเงี้ยเราเห็นหน้าเขาเราก็แบบ happy อ่ะ
ผมว่าตอนนี้เหมือนกับ ยิ่งล่าสุดที่ไปอัลตราซาวด์มาเนี่ยเหมือนกับเดี๋ยวนี้สมัยนี้วิวัฒนาการมันทำให้แบบเห็นหน้าชัดขึ้นอ่ะแบบสี่มิติจนเราเห็นแบบเหมือนกับเห็นหน้าเขาจริงๆเลยแบบเราก็เลยรู้สึกแบบยืนในห้องอัลตราซาวด์รู้สึกแบบเหมือนแบบน้ำตาจะไหลจะร้องไห้
ลูกจะตัวโตเวลาเขาเล่นกับลูกจะพูดจะคุยจะสัมผัสหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ลูกก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองเขากลับมาตลอดซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาเล่นแล้วเหมือนมีคนเล่นกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่นตลอดเลยแล้วคือตอนนี้เป็นหมาหัวเน่าไปแล้วงอนลูก
คิดดูเลยครับลูกยังไม่เว้นนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เราเล่นถ้าเกิดสมมติว่าลูกคลอดออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาว่าแบบแบงค์ทำไมไม่มาช่วยดูลูกทำไมไม่เปลี่ยนผ้าอ้อมลูกทำไมไม่มาช่วยอย่างงู้นอย่างงู้นอย่างงี้
ครับผม อย่างนี่เขาสมมุติเฉยๆเธอมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง
อ๋อเหรอเหรอมันอิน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 อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มน่ากลัวแล้วนะครับเนี่ย
โอ
โอ้้ยตายแล้วน่ารักนะ
ยดีใจด้วยจริงๆใช่เพราะว่าตอนที่เขามารายการของเราเนี่ยเขาบอกโหตอนแรกเนี่ยพอไอซ์บอกว่า
อืม ครับ
โกรธใช่ไหมโมโหเหวี่ยงกับขว้างมีตระกูลไออะไรเนี่ยขว้าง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 ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ขว้างเลยนะคะเพราะว่าเขากลัวเสียค่ะ
ครับ ทุกอย่าง อืม ครับ เสียเงินเพิ่ม
เสียสามี
อ๋อเลยครับ <laughs> กลัวจะเสียไป่
ใช ไม่ได้ต้องรักษากันให้ดีๆนะคะ
เสียได้ แหมก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่มาร่วมสงครามความรักกับเราแต่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับผมไปดูครับว่าช่วงหน้าเนี่ยมีคู่ไหนกันบ้าง